สัมภาษามิตรนะฮะใช่ไหมฮะหรือทำคดีความต่อสู้กับรัฐวิสาหกิจเจ้าของสัมปทานมูลค่า 9,000 กว่าล้านใช่ไหมฮะและท้ายสุดหน่วยราชการหรือรัฐวิสาหกิจก็จะแพ้ สู้คดีความกันทีไรนะครับระหว่างเอกชนกับหน่วยงานของรัฐหน่วยงานของรัฐไม่เคยชนะเลยที่ไม่เคยชนะเพราะเจตนาจะแพ้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมว่าเราก็จะเห็นแล้วก็มันก็จะออกมาในรูปภาษีพิเศษจาก การลดภาษีจาก BOI คลื่นความถี่วิทยุคลื่นความถี่คลื่นของโทรศัพท์มือถือมีการเปลี่ยนโยกย้ายสัมปทานเล่นแร่แปรธาตุมีการอะไรต่อมีอะไรซับซ้อนเพราะฉะนั้นอันนี้จะ พูดถึงวิจิตรศิลป์ ของ corruption เนี่ยสูงขึ้นมากนะครับนั่นก็เป็นประเด็นที่3และประเด็นสุดท้ายที่เห็นชัดเจนก็คือว่า corruption ที่สำคัญเหล่านี้เป็น corruption ที่ถูกกฎหมายทั้งหมด ที่ว่าถูกกฎหมายทั้งหมดเพราะว่าคนที่ทำการ corruption คือคนที่เขียนกฎหมาย เพราะฉะนั้นเมื่อมันผิดกฎหมายก็แก้กฎหมาย ใช่ครับไม่ต้องเลิก corruption แต่แก้กฎหมายในระหว่างที่ทำการ corruption ในระหว่างนั้นก็มีที่ปรึกษาทางกฎหมายที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้ที่เราเรียกกันตามภาษาชาวบ้านว่าซุปเปอร์เนติบริกร ใช่ไหมครับในการที่จะทำให้คำปรึกษาทางกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยลายลักษณ์อักษรทุกตัวอักษรถูกกฎหมายหมด นะครับ มุมมองของผมในการแก้ไขเนี่ยผมอาจจะเห็นไม่เหมือนกับหลายๆท่านบางท่านบอกว่าต้องเพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับปปง ปปช ปปโน่นปปนี่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดผมบอกว่านั่นอาจจะไม่ใช่คำตอบ เพราะท้ายสุดเนี่ยท่านให้อำนาจกับหน่วยงานเหล่านี้เยอะๆท้ายสุด corruption เกิดที่ไหนรู้ไหมครับ เกิดขึ้นตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละและท้ายสุดไอ้ตัวที่เราออกแบบมาเพื่อจะไปไล่จับอสุรกายมันจะกลายเป็นอสุรกายซะเอง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าท้ายสุดคำตอบไม่ได้อยู่ที่ปปช.แต่อยู่ที่ปชช.ประชาชนใช่ไหมครับ เชื้อโรคเนี่ยผมว่ามันมีลักษณะอยู่ไอ้ corruption มีลักษณะอยู่อย่างหนึ่งมันคล้ายๆกับเชื้อโรคพวกจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยชอบอยู่ในที่มืดชอบซุกๆล่อนซ่อนเวลาเราเปิดหน้าต่างแสงแดดเข้ามาพวกนี้ตาย นะครับเพราะฉะนั้นกรรมวิธีในการที่จะแก้ปัญหานี้เนี่ยก็คือทำยังไงที่จะเปิดให้มันโล่งโกรกลมโกรกเข้ามาและแสงแดดเข้ามาแสงแดดที่ว่าอันนี้ก็คือสายตาของประชาชน อะไรก็ตามที่เคยทำอยู่ในห้องมืดห้องปิดนะครับก็ดึงลากออกมาอยู่ในเวทีสาธารณะ เท่านั้นแหละครับเชื้อโรคไอ้พวกจุลินทรีย์นี่ดิ้นกระเดวกระเดวเลย นะครับแล้วก็นั่นเป็นวิธีที่ผมว่าจะจัดการได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นปัญหาของเราวันนี้ก็คือทำยังไงที่จะให้ กลไกการตรวจสอบเรื่อง corruption ที่ทรงพลังที่สุดทำงานได้ นั่นก็คือกลไกของประชาชน ต้องวิชาการต่ออีกนิดหน่อยใช่ไหมครับ พูดถึงประชาชนพูดถึงสังคมไทยวันนี้เราเลคเชอร์กันยาวนิดแล้วกันนะครับ สังคมประกอบด้วย3ส่วน นะฮะอันนี้เขาเรียกว่า ภาครัฐ รัฐบาลทั้งหลายราชการ รัฐวิสาหกิจการเมือง อันนี้สีน้ำเงินจำได้ใช่ไหมครับ เงินใช่ไหมฮะภาคธุรกิจภาคเอกชน แล้วก็อันที่3สีเหลืองนี่คือภาคประชาชนนะครับอันนี้ก็คงอันนี้สีน้ำเงินเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับอันนี้สีเหลืองเผอิญ ม็อบของเรามันใส่เสื้อสีเหลืองพอดีเลยนะอันนี้คือภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ขอเคลียร์นิดนึงนะครับเวลาเราพูดกันภาคธุรกิจตรงนี้เนี่ย ท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าของร้านข้าวแกง หนึ่งหรือสองคูหาหรือว่ามีร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ตามถนนเขาไม่รวมอยู่ตรงนี้นะครับไม่อย่าหลงเข้าใจตัวเองผิดนะครับเราไปบอกว่าเราเป็นภาคธุรกิจเขาจะบอกอย่าเสอะ เห็นไหมฮะเวลาเขาพูดกันถึงภาคธุรกิจจริงๆอันนี้หมายถึงธุรกิจแบบ CP ใช่ไหมฮะแบบของมาลีนนท์แบบจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้ที่อยู่ใน สภาหอการค้าไทยนะครับ สภาอุตสาหกรรมแล้วก็ สมาคมธนาคารอะไรพวกนี้นะครับไอ้ยักษ์ใหญ่ๆทั้งหลายไอ้พวกเราเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดแหละครับไอ้ธุรกิจเล็กๆน้อยๆของเราอยู่ด้านนี้หมด ปัญหาวันนี้ก็คืออำนาจรัฐเนี่ยวันนี้มันมหาศาลโครงสร้างมันกลายเป็นอย่างนี้ ไอ้เราเนี่ยมันเหลือนิดเดียว ใช่ไหมครับ99 ต่อ 1แล้วเรามันจะไปตรวจสอบอะไรกัน เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเป้าหมายของเราก็คือรูปอันนี้เนี่ย นะครับเนี่ยสาม sector เนี่ยหนึ่ง 3P อันนี้ภาครัฐใช่ไหมฮะเรียก Public Sector P1 อันนี้ Private Sector อันนี้ P3 People Sector 3 อันนะฮะ P1 P2 P3 ไอ้ที่เราอยากเห็นเนี่ยนี้ ใช่ไหมครับ ไอ้เนี่ย P3 ใหญ่ๆ P1 เล็กๆ P2 เล็กๆมีโอกาสไหมครับได้แอมไหมแบบนี้ ไม่มีวันนี้มันเป็นยังไงครับ วันนี้เป็นไงครับ วันนี้มันเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ ไอ้ P1 กับ P2 มันลุมสกรัม P3 ของเราอันนี้ไม่ค่อยเห็นอยู่นะครับเส้นสีเหลืองอันนี้คุณอัญชลีเป็นพยานได้มีเส้นสีเหลืองอยู่ข้างล่างนิดนึงใช่ไหมฮะเพียงแต่มองไม่ค่อยเห็นอยู่ตรงนี้ครับพวกเสื้อม็อบเสื้อเหลืองของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ใต้สามเหลี่ยมเนี่ยอยู่นิดหนึ่ง อันนี้คือความโหดร้าย โหดร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือ วันนี้ ไอ้ภาครัฐกับภาคธุรกิจเนี่ย แยกกันไม่ออกมันกลายเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมครับไอ้สองตัวนี้มันรวมกันกลายเป็นสีม่วงแล้วแล้วมันก็มีสีเหลือง แถบ เส้นบางๆอยู่ข้างล่างนะฮะเป็นฐานพีระมิดให้เขานี่แหละครับคือพวกเราแล้วผมว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราแก้โจทย์อันนี้ไม่ออกยังไงก็แก้ไม่ออกจะไปเขียนในรัฐธรรมนูญจะไปเขียนในกฎหมายลูกอะไรต่อมีอะไรให้แค่ไหนแค่ไหนไม่มีทางเอาอย่างนี้ดีกว่าจบกันแค่นี้ถ้าภาคประชาชนไม่เข้มแข็งเรื่อง corruption ชาติหน้า bye bye ถึงจะเลิกได้ ชัดๆนะครับไม่มี กำกวมไม่มีคลุมเครือไม่มีทางถ้าภาคประชาชนไม่เข้มแข็ง corruption ไม่มีทางปราบได้เอาอย่างนี้แล้วกัน
ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ตอนที่หารือกันว่าเอ๊ะตกลงอาจารย์วุฒิพงษ์จะพูดก่อนหรือว่าอาจารย์การุณจะพูดก่อนดีอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวให้ผมพูดก่อนนะเพราะว่าพี่การุณเนี่ยเวลาของขึ้นแล้วเนี่ยเอาลงยาก <laughs> เดี๋ยวมาดูของขึ้นของคุณการุณสายงามสงสัยวันนี้จะขึ้นเยอะเพราะว่าเตรียมมาเป็นตั้งเลยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยเรื่อง corruption ต่างๆบรรดามีขอเชิญอาจารย์การุณสายงามค่ะ
ขอบคุณ